ครับ ก็วันนี้เราจะมาติดชีวิตคุณต้นกล้าแคสเตอร์ แบบไม่ลับ มียิ้ม ยิ้มทำไมอ่ะ โอ้ยหน้า เดี๋ยวซูมก่อน โอ้โหจมูกยังใหญ่อ่ะ มาวันนี้เรามาทำอะไรเดี๋ยว
มาตามติดชีวิตของผมแบบไม่ลับ
ครับ
ซึ่งไอคนที่ถูกตามก็รู้ตัว
ครับ SM Gamer Caster ใช่ไหมใช่ไหม ชีวิตของคุณต้นกล้าแคสเตอร์
อยากเห็นหน้าผมคุยไลน์ใคร
อ่ะเนี่ยดูโฉมหน้าจริงๆ ใครอยากเห็นหน้าของผมก็คอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวจะเปิดหน้า แต่คงจะเป็นอีก100 ปี